พอดีนะพี่เพิ่งเขียนอีบุ๊กเล่มนี้เสร็จครับน้องเอออีบุ๊กเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับทำไมพี่ถึงเขียนอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมาครับเพราะว่ามันมีน้องหลายคนเนี่ยมาปรึกษาพี่ครับว่าเขาสมัครงานได้งานแล้วครับแต่เขาไม่ผ่านทดลองงานสักทีครับมีน้องคนหนึ่งเนี่ยสมัครงานไปเจ็ดบริษัทครับก็ไม่ผ่านโปรไปเจ็ดครั้งครับติดกันครับน้องเออคำถามคือปัญหามันเกิดจากอะไรครับทำไมนายจ้างเนี่ยถึงไม่อยากรับเด็กจบใหม่เขาทำงานครับน้องอาจจะเคยได้ยินเรื่องปัญหาความแตกต่างระหว่าง generation ใช่ไหมเออ Gen Z กับ Gen Y ครับแล้วก็ Gen X เออมันจะมีปัญหาในที่ทำงานพวกนี้ครับที่น้องเนี่ยไม่เคยเข้าใจครับในฐานะที่น้องเป็นเด็กจบใหม่น้องจะไม่รู้ว่าหัวหน้าน้องเนี่ยที่เป็นคน Gen Y เนี่ยเขาต้องการอะไรครับเพราะเวลาที่น้องเนี่ยทำตัวไม่ถูกในในช่วงทดลองงานเนี่ยมันก็ทำให้น้องเนี่ยไม่ไม่ผ่านโปรได้ครับซึ่งมันจะมีเหตุผลเยอะมากครับที่จะทำให้น้องเนี่ยไม่ผ่านโปรอาจจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบอย่างนี้ครับเออมาทำงานเหมือนมาตั้งแคมป์อย่างนี้ครับไปสายทุกวันครับหรือแบบน้องอาจจะไม่กล้าถามไม่กล้าพูดครับในที่ทำงานเจ้านายสั่งงานแล้วน้องไม่เข้าใจแล้วน้องไม่ถามครับกลัวเขาด่าแล้วสุดท้ายน้องก็ฝืนทำงานที่ไม่ตรงกับคำสั่งของเจ้านายครับแล้วก็โดนด่าครับ <laughs> โอ้ปัญหาพวกนี้คลาสสิกมากครับแล้วอีกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารครับไม่รู้ว่าจะสื่อสารยังไงครับอาจจะเป็นมารยาทในการส่งอีเมลอย่างนี้ครับเพราะว่าในมหาลัยเนี่ยหรือตอนที่น้องเนี่ยเรียนโรงเรียนเนี่ยเขาไม่สอนครับมารยาทในการส่งอีเมลเป็นยังไงครับบางคนชอบส่งอีเมลแล้วไปจิกลูกค้าอย่างงี้ <laughs> ไปทวงเอกสารลูกค้าอย่างงี้แล้วก็ซีซีประจานคนอื่นด้วยครับว่าลูกค้าคนนี้ไม่ส่งเอกสารให้น้องสักทีครับเออเลย deadline แล้วนะทำไมพี่ไม่ส่งเอกสารให้หนูสักทีอย่างนี้ครับเอออย่างนี้ก็เรียกประจานลูกค้าครับอย่างนี้ไม่ได้ครับลูกค้าจะเกลียดน้องครับแล้วน้องจะโดนหัวหน้าด่าด้วยครับหรือเด็กบางคนก็ปรับตัวไม่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรครับน้องเป็นสายชิลที่ไม่อยากจะตอกบัตรเข้าออกงานครับ แต่องค์กรเนี่ยซีเรียสว่าให้น้องเนี่ยเรื่องเวลาครับว่าห้ามขาดลามาสายครับมาสายหักเบี้ยขยันอย่างนี้ครับเสร็จเลยครับนี่คือ top top เหตุผลหลักๆครับน้องที่จะทำให้คนเนี่ยไม่ไม่ค่อยผ่านโปรกันโลกของการทำงานเนี่ยมันไม่ชิลเหมือนตอนที่น้องเนี่ยเรียนมหาลัยนะครับคนละเรื่องกันเลยครับเหมือนไปสงครามครับน้องสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือนิสัยของหัวหน้าเราครับหัวหน้างานแต่ละคนในนิสัยไม่เหมือนกันนะครับน้องต้องมองให้ออกครับเออว่าหัวหน้างานของน้องอั๋นเนี่ยนิสัยยังไงครับถ้าหัวหน้าน้องเนี่ยเป็น perfectionist เนี่ยหรือว่าเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบเนี่ยน้องจะปฏิบัติตัวกับหัวหน้าคนนี้ยังไงครับสมมุติน้องส่งงานเข้าไปเดี๋ยวแล้วเขาแก้งานน้องไปสิบรอบ <laughs> เออไม่ได้สักทีอย่างนี้ครับความเครียดเนี่ยจะตกมาอยู่ที่ตัวน้องครับน้องต้องรู้จักวิธีการดีลกับหัวหน้าแต่ละประเภทครับหรือถ้าหัวหน้าน้องเนี่ยเป็นสายชิลครับเออแล้วเขาไม่บอกว่าเขาต้องการอะไรครับแล้วเขาปล่อยน้องเนี่ยเหมือนโยนน้องเนี่ยลงสระว่ายน้ำครับเออมึงไปทำอะไรก็ได้ <laughs> อย่างนี้เลยครับแล้วพอถึงเวลาเนี่ยน้องไม่ไปถามความต้องการของเขาเนี่ยแล้วน้องเสือกส่งงานเขาไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เสร็จเหมือนกันครับมันกลายเป็นน้องเนี่ยทำงานให้เขาไม่ตรงสเปคครับเสร็จเลยครับเออหรือหัวหน้าที่รับชอบอย่างเดียวไม่รับผิดครับปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยไปตายครับไปไปตายเหยียบกับระเบิดตายครับเออพอได้ผลงานแล้วเอาหน้าอย่างนี้ครับแต่พอทีมมีปัญหาเนี่ยไม่ช่วยครับเขาก็จะปล่อยให้น้องเนี่ยไปแก้ปัญหาเองครับถ้าน้องอั๋นมีหัวหน้าแบบนี้น้องจะทำไงครับชีวิตการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับมันคือการถือมีดครับน้องแล้วรอแทงข้างหลังครับ <laughs> มันคือการไปสงครามครับ มันไม่ใช่แค่หัวหน้างานครับมีเพื่อนร่วมงานมีอะไรอีกครับมีลูกน้องด้วยครับเออหรือถ้าน้องอั๋นเนี่ยเจอหัวหน้าเผด็จการอย่างเงี้ย <laughs> ที่เขาสั่งอะไรเนี่ยน้องต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าน้องอั๋นเนี่ยแตกแถวไปแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวเขาจะเรียกน้องมาเฉ่งครับเขาจะไม่ฟังความคิดเห็นของน้องครับน้องอั๋น ถ้าน้องเจอหัวหน้าแบบนี้น้องจะทำไงครับเพราะมันมีวิธีที่จะดีลกับหัวหน้าพวกนี้หลายประเภทครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีคำตอบครับ เออแล้วอีกอย่างเนี่ยน้องต้องรู้เรื่องเออกฎหมายแรงงานในช่วงทดลองงานด้วยครับหลายคนไม่รู้ครับบริษัทหรือโรงงานจำนวนมากเนี่ยเขามักจะมีช่วงทดลองงานเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าวันครับทำไมตัวเลขหนึ่งร้อยสิบเก้าวันถึงสำคัญเพราะอะไรเพราะถ้าน้องเนี่ยทดลองงานเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปครับแล้วเขาให้น้องออกใช่ไหมบริษัทต้องจ่ายค่าชดเชยครับอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะครับหมายความว่าบริษัทเนี่ยถ้าเขาจะไม่เอาน้องเนี่ยเขาจะรีบถีบน้องออกจากบริษัทครับน้องอั๋นเขาไม่อยากจ่ายค่าชดเชยตรงนี้ครับตามกฎหมาย